สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Back to the History นะครับ ย้อนรำลึกประวัติศาสตร์กันอีกนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นำเสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบสาม ในชื่อตอนที่ว่ากริกอริ รัสปูติน และคำสาปแช่งต่อราชวงศ์รัสเซียนะครับ กริกอริ รัสปูติน เขาเป็นผู้ที่ถูกตั้งคำถามนะครับ ว่าเป็นนักบุญหรือว่าซาตานกันแน่ และเขาผู้นี้นะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่ทำให้ราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ของมหาอาณาจักรต้องสั่นคลอนและล่มสลายนะครับ เพราะว่าคำสาปแช่งของเขา กริกอริ รัสปูติน เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ที่ฝั่งแม่น้ำตูรา ในเมืองโตบอก ไซบีเรียครอบครัวของเขานั้นนะครับ เป็นเกษตรกรธรรมดา แต่ด้วยความพิเศษของรัสปูติน นั่นคือเขาเป็นคนที่มีอวัยวะเพศใหญ่และก็ยาวกว่าคนปกติ เนื่องด้วยรัสปูตินนะครับ ตอนเด็กเคยถูกโสเภณีนะครับ ล่อลวงไปทำอนาจาร จึงทำให้ชีวิตของเขานั้น ต้องพบกับเหล่าโสเภณีและเรื่องเพศมากมายหลายครั้ง จนสุดท้ายเขาก็เริ่มติดใจ และชอบในการกระทำดังกล่าวรวมถึงยังภูมิใจในความใหญ่และยาวของลึงวิเศษของตนเอง รัสปูตินนะครับ ได้แต่งงานกับเด็กสาวในท้องถิ่นเดียวกันชื่อว่าปลาสโกเวีย แต่เขาก็ยังคงชอบเที่ยวกับเหล่าโสเภณีอยู่ และจุดเปลี่ยนของเขานะครับ อยู่ตรงที่ว่าวันหนึ่งนะครับ เขาได้ไปร่วมเพศกับเหล่าเด็กชาวท้องถิ่น และเด็กสาวเหล่านั้นนะครับ ชวนให้เขารู้จักกับศาสนานิกายประหลาดที่มีชื่อว่านิกายคริสติโดยกลุ่มศาสนิกชนกลุ่มนี้เป็นผู้ยึดถือนะครับในความเชื่อว่ามนุษย์มีบาปมาตั้งแต่เริ่มแรก จึงต้องมีการชำระบาป เขาจึงประกอบพิธีอันพิลึกพิลั่นหลายอย่าง เกี่ยวกับความวิตถารในทางกามารมณ์และการบูชายัญ ผู้คนในบ้านเกิดของรัสปูตินนะครับไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมเหล่านี้ จึงได้ขับไล่รัสปูตินนะครับ เขาจึงได้เดินทางไปทั่วรัสเซียแล้วก็เผยแพร่ศาสนานิกายคริสติโดยอาศัยความพิเศษของอวัยวะเพศของเขานะครับ เป็นตัวดึงดูดหญิงสาวในการไถ่บาป โดยเชื่อว่าการไถ่บาปสามารถทำได้นะครับ ผ่านการปลดปล่อยทางกามารมณ์ และด้วยความวิเศษเหล่านี้ รัสปูตินนะครับ สามารถกลายเป็นเหมือนหมอเทวดาในการรักษาโรค โดยโรคใดที่เห็นว่าไม่มีทางรักษา รัสปูตินผู้นี้นะครับ สามารถรักษาได้ ขอเพียงมีความเชื่อในศาสนานิกายคริสติในการไถ่บาปนั่นเองจุดสำคัญนะครับ อยู่ที่วันหนึ่งเจ้าชายอเล็กซิส บุตรขององค์ราชาซานิโคลัสที่สอง และก็องค์ราชินีซารีนาอเล็กซานดรา ได้ล้มป่วยลงเนื่องจากโรคฮีโมฟิเลีย ก็คือโรคที่เกี่ยวกับเลือดนะครับ โดยเลือดจะไหลไม่หยุด ซึ่งไม่มีทางรักษาได้ และด้วยขณะนั้นนะครับรัสปูตินก็ได้เข้ามาอยู่ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมืองหลวงของรัสเซียในขณะนั้น ชื่อเสียงในการรักษาโรคของรัสปูตินนะครับได้เลื่องลือมาถึงหูของราชินีอเล็กซานดรา รัสปูตินนะครับจึงได้ถูกรับเชิญเข้ามารักษาองค์ชายอเล็กซิส และด้วยความวิเศษของรัสปูติน เขาได้รักษาองค์ชายจนอาการดีขึ้น ซารีนาอเล็กซานดราผู้เป็นพระราชมารดาก็ชอบอกชอบใจรัสปูตินเป็นอันมาก รัสปูตินนะครับจึงอาศัยอิทธิพลของราชินีซารีนาแผ่อิทธิพลแล้วก็สร้างเรื่องอื้อฉาวทางกามารมณ์จนเป็นที่กล่าวขวัญในเมืองหลวง มีสตรีสมัยใหม่ชนชั้นสูง ตลอดจนภรรยาทหารใหญ่จำนวนมากมายในนครหลวง ที่ตกเป็นทาสกามารมณ์ของรัสปูตินอย่างเต็มใจ จนบางครั้งนะครับก็มีข่าวลือหนาหูว่า แม้แต่ราชินีซารีนาเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในจำนวนผู้หญิงเหล่านั้นด้วย ซึ่งด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ก็สร้างความไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับ ให้แก่เหล่าขุนนางชายในราชสำนัก เจ้าชายเฟลิกซ์นะครับยูโซบอฟซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ผู้มั่งคั่งที่สุดพระองค์หนึ่ง ก็ได้ร่วมมือกับกลุ่มข้าราชบริพารในการสังหารรัสปูติน แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับก็ไม่สามารถสังหารรัสปูตินได้ ทั้งวางยาพิษลอบยิงหลายครั้ง จนวันหนึ่งนะครับรัสปูตินได้มีจดหมายถึงราชินีซารีนาความหนึ่งนะครับว่า หากกระหม่อมตายด้วยน้ำมือของปุถุชนทั่วไป ราชวงศ์โรมานอฟไม่กระทบกระเทือนอันใด และจะเกิดนะครับแล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปอีกเป็นหนึ่งร้อยปี แต่หากกระหม่อมตายด้วยน้ำมือของเชื้อพระวงศ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม พระองค์และก็ครอบครัวจะต้องสิ้นพระชนม์ภายในสองปี จากฝีมือของประชาชนชาวรัสเซียเอง ซึ่งไม่นานนะครับรัสปูตินก็ถูกสังหารจากการระดมยิงจากเจ้าชายเฟลิกซ์และพรรคพวก แม้ว่าเขาจะมีความวิเศษเพียงใดนะครับ เขาก็ต้องล้มตายลง และหลังจากนั้นไม่นานนะครับถึงสามเดือน กระแสแห่งการปฏิวัตินะครับก็ได้หลั่งไหลเข้ามาสู่นครหลวงของรัสเซีย ขบวนชาวนาและคนงานอุตสาหกรรม ได้มีการประท้วงเกิดขึ้นอย่างทั่วหน้า จนเกิดการสังหารใหญ่จากการสั่งการของซานิโคลัส ประชาชนนะครับจึงเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เกิดจลาจลวุ่นวาย ชัยชนะของเคอเรนสกี้นะครับผู้นำกลุ่มทหาร และสุดท้ายนะครับ กษัตริย์ซาร์ก็จำต้องสละราชบัลลังก์ พระองค์นะครับและก็เชื้อพระวงศ์ถูกควบคุมตัวอย่างรัดกุมนะครับ และก็ถูกนำไปกักขังไว้ณไซบีเรียอันห่างไกลและกันดาร โดยยังเชื่อว่านะครับเจ้าหญิงผู้งดงามไร้เดียงสาและก็บริสุทธิ์ทั้งสี่พระองค์ก็ไม่รอดพ้นจากการย่ำยีทางเพศจากเหล่าทหารเลวโดยนับเป็นชะตากรรมนะครับที่พลิกผันอย่างยิ่งจากชีวิตอันสูงส่งนะครับก็ลงมาสู่จุดต่ำสุดอย่างน่าสมเพชยิ่งนักและหลังจากนั้นนะครับมีการสังหารหมู่ราชวงศ์โรมานอฟจนสิ้นวงตระกูลในที่สุดนะครับ จากชายที่มีลึงยาว สิบเอ็ด นิ้วมาจนถึงการสิ้นสุดของกษัตริย์ราชวงศ์สุดท้ายของรัสเซียขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านทั้งหลายนะครับเกี่ยวกับคำสาปของรัสปูตินแต่ก็เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปนะครับว่ารัสปูตินได้สร้างความสั่นคลอนและก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟกษัตริย์ราชวงศ์สุดท้ายของรัสเซียนั่นเองนะครับหลังจากพระเจ้าซาร์ได้สละราชบัลลังก์มีการจัดตั้งคณะรัฐบาลเฉพาะกิจนะครับเคอเรนสกี้ขึ้นเพื่อบริหารประเทศแต่พรรคบอลเชวิกนะครับนำโดยวลาดิมีร์เลนิน ก็ทำการปฏิวัติยึดอำนาจการบริหารประเทศไว้ได้โดยการเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบคอมมิวนิสต์พร้อมทั้งประกาศให้ประเทศเป็นสหภาพโซเวียตหรือว่า ยู เอส เอส อาร์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โดยย้ายเมืองหลวงนะครับแล้วก็ฐานอำนาจกลับสู่มอสโกมีนักประวัติศาสตร์หลายท่านนะครับสงสัยว่าเจ้าชายเฟลิกซ์ยูซูบอฟนะครับเป็นเกย์และอิจฉาเหล่าหญิงสาวที่ได้มีโอกาสเชยชมกับอวัยวะเพศอันวิเศษของรัสปูตินเจ้าชายเฟลิกซ์นะครับจึงสังหารรัสปูตินและตัดลึงเก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับอวัยวะเพศที่ถูกตัดทิ้งนะครับ อวัยวะเพศของรัสปูตินที่ถูกโยนไปนั้นมีเรื่องเล่ากันว่ามีคนรับใช้ผู้ชายได้เก็บนะครับสิ่งที่ถูกเหวี่ยงทิ้งไป โดยนำไปให้กับสาวใช้คนหนึ่งและปรากฏว่าได้พบตัวสาวใช้ผู้นั้นที่ปารีสในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเธอก็ยังเก็บรักษาสิ่งที่ดูคล้ายกล้วยหอมซึ่งงอมจัดจนดำไปหมดซึ่งซุกซ่อนไว้ในขวดโหลไม้ขัดมันนะครับ และแล้วเจ้าโลกชิ้นสำคัญก้องโลกนะครับของรัสปูตินก็ปรากฏขึ้นต่อสาธารณชนซึ่งเศษชิ้นเนื้อนี้เองนะครับที่ทำให้รัสปูตินได้มีโอกาสคลุกคลีกับสาวกำนันในพระราชวังจนกลายเป็นข่าวอื้อฉาวถึงสัมพันธ์สวาทที่เขามีต่อเหล่านางข้าหลวงตลอดจนเจ้าหญิงนะครับและแม้กระทั่งราชินีซารีนาอเล็กซานดราก็ไม่เว้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับของรัสปูตินนะครับที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงในอดีตอย่างมากนะครับเพราะว่าคำสาปและก็เรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับชายผู้นี้ก็เป็นที่โด่งดังและก็ทราบโดยทั่วกันนะครับว่า สั่นคลอนนะครับถึงขนาดทำให้ราชวงศ์เก่าแก่ของรัสเซียอย่างราชวงศ์โรมานอฟนะครับถึงจุดสิ้นสุดนะครับราชวงศ์ลง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่วันนี้ผมย้อนประวัติศาสตร์โลกนะครับมาที่รัสเซียนะครับเพื่อที่จะนำความรู้ในด้านต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องราวของบุคคลสำคัญผู้นี้นะครับแล้วก็การล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำมานำเสนอในรายการ Back to the History นะครับย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ที่นำเสนอเรื่องราวผ่านทางช่อง YouTube Assavarak Channel ในวันนี้ตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับจะเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมในตอนนี้ สวัสดีครับ